やばい敵残り1名。

ちょっと待って。<noise> <intend> <noise> ศักยกูบอยู1เมหี่กล่มเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนตายเหมือนกันกูก็ยิงตัวเจ็บไป1้อย,ยี่โอ้เขาจะว่าออวเนะอาเพื่อคิดถึงไงไม่ได้อยู่ในนี้กับกู バイクを設置。最後、eh、の一人だ。

nói đều Còn được Đâu hùng phân ạ, trộm hề đó câu chỉ thịt Máu vớt Đi để carrier down bật đi kìa có <laughs> <laughs> อะไรนะยม่ได้ไปเสือพ er pues ี nah, ่รู้พี่รู้เดี๋ยวพี่รแป๊บนุ่นอ้าวฉนอยู่เดียวเาไม่ฟังอะเรื่องพวกเรามา B でキャリアダウอันนั้นหาเมาส์เมาส์แบบ B B ไง นั่นก็คือแมวู้บ้างเหรอนั่นก็คือ,อไปแท็บไปบ้านเลยดเด็กไปเละนั่นก็คือของวาดรูกโอ้แบงอเอเอ ไอ้ยี่มันตุยกูได้กูได้เชฟเวเจ็มันก็ได้แค่นั้นแหละมันหมดแล้วมันหมดกอลแล้วจจิกลเไม่ พี่ชมาทำงานแบบทำแย่แต่งขอยูเรื่ออะไรเรื่องแบบเล่นเกมป่าๆล่ะเลยนี้หรอตั Whaty Gaming? Neonbao? Không biết tiếng phương Nam tiếng Phục Tiga mati, tiga mati. go. Satu. Mereka berlutut ke B. Satu. Sifar ke bawah, sifar HP saya. Satu, satu, どこにいるかわかってるぜ。あと3 0秒敵残り1名。1> 終わりだ。<laughs> ドローン展開

ถ่ายกูเลียงมึงเล่นเลยเหลืออ <im <im <e ีกหนึ่งเฮ้ยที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 ใครก่อนกูบอกแล้วมันหมดก๊อกแล้วไม่ได้เก่งขนาดแล้วไอ้ชาติเออหมดก๊อกแล้วแต่ข้อกูเนี่ยยังไม่ทันมีก๊อกเลยโกกูไม่ใช่โก๊อโกเออๆนั่นแหละข้อกูยังไม่ทันลั่นเลยบาดแรงกูเลยป่ะมามามา À kìa hả? Đó rồi, khai Mẹ ổn vào One hệ bên Thay, thay ど、nice. <GG. S 3> so, うしたらいいの